สวนผลไม้ค่ะ เนื้อที่สวยค่ะ ล้อมรั้วเรียบร้อย อันนี้ด้านหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ สามารถซื้อผลไม้ ชอบ เพิ่มเติมได้ค่ะ มีหลายอย่าง มันเป็นมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยค่ะ นี่บรรยากาศค่ะ วิวเขา ไปหน่อยค่ะ ด้านหลังจะมีห้องเก็บของค่ะ นี่ค่ะ ดูแลรักษา ใส่ปุ๋ยรดน้ำ ต้นไม้ บ้านน่าอยู่นะคะ อันนี้แก้วขมิ้นค่ะ อันนี้กินยอดค่ะ อร่อยมาก ต้นไม้ค่ะ อันมะม่วง มะนาวค่ะ ต้นกล้วย มะละกอ ใบเตย ห้องเก็บของด้านหลังนะคะ ตะไคร้ สามฤดูค่ะ บรรยากาศดีค่ะ เย็นทั้งวัน นี่ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ จอดรถได้หลายคัน บรรยากาศดีค่ะที่นี่ ต้นดอกแก้ว มีเพื่อนบ้านค่ะ คนกรุงเทพมาเสาร์อาทิตย์ มะกรูด ตรงที่เห็นกองฟางนะคะ เป็นถนนหกเมตร ถนนคอนกรีต วิวเขาค่ะ ห่างจากนี้ไปเป็นถนนใหญ่ค่ะ ที่มองเห็นบ้านคนนะคะ แค่สามร้อยเมตรค่ะ ถนนท่าม่วง สามสี่เก้าสอง อันนี้หน้าบ้านนะคะ นั่นค่ะ ถนนหกเมตร ด้านหน้า เลยไปนิดเดียวค่ะ ตามประมาณ สองร้อยเมตร ถึงถนนเมนท่าม่วงค่ะ ถนนสายหลัก ถนนสาธารณะข้างหน้านี่ห้าเมตรค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านค่ะ เย็นสบาย ประตูเรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ เข้ามาอยู่ได้เลย อากาศดีค่ะ ลมเย็น ดูต้นไม้ค่ะ ทองอุไร นั่นค่ะ อันนั้นก็บ้านสวน นั้น บ้านคุณอุ้มค่ะ อยู่จังหวัดกาญ มาซื้อปลูกมะม่วงปลูกกล้วยหอมไว้ขาย ตรงนั้นก็บ้านคนกรุงเทพค่ะ สองหลัง เป็นบ้านสวน บ้านตากอากาศ ค่ะ โอเคค่ะ